สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราจะมาขอโชคขอลาภกับศาลปู่ปักเซนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ปู่ปักเซนะครับ
ครับตรงนี้ก็จะเป็นศาลพ่อปู่ปักเซศาลปู่ปักเซ
ใส่เอาไปแคปมาจะเอา
ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้เนาะ
ปากเซมันเป็นจังหวัดจากจังภาคของ
มันภาคอีสานอะ
ปากเซมันของ
ของลาว
ลาวของลาว
เออ
ปากเซของลาว
แต่ที่นี่อาจจะมีคำว่าปักเซอาจจะหมายถึงอะไร ไม่แน่นะเอสสมัยก่อนคนลาวอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะ
อาจจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราไปไหว้ปู่ปักเซกันนะครับอ๋อมีพ่อปู่อยู่ด้วยมีพระกับพ่อปู่อยู่
เออ เพราะว่าประวัติเราก็มีพวกนี้อยู่ใช่
ใช่
เดี๋ยวเราบอกกล่าวกับ พ่อโพปู่ปักเซเนาะว่าวันนี้เรามากันทำอะไร นะ สาธุสาธุสา
สาธุสาธุ
ธุ
วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนะครับ
สาธุ
พวกเราทั้งสามคนนะครับเราเอ็กคนใหม่
ครับผม
มาดูออง
คนสองเลขครับ
ครับก็ได้ผ่านมาเจ็ดเสมียนบ่อยมากวันนี้บังเอิญได้เห็นปู่เนาะ
นะครับแล้วก็ ใช่เห็นศาลปู่เกิดมาแต่ไกลอ่ะ
ก็ ใช่ก็เลยมากราบไหว้บูชาขอโชคขอลาภ
ใช่ใช่
ฝ่าย FC ทางบ้าน
ใช่ก็ขอให้ปู่มอบโชคมอบลาภมอบเลข
นะครับ
ให้ครับ
ให้กับลูกหลานเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในรอบวันที่1พฤศจิกาเนาะ
2567ครับ
2567 นี้ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนขอให้ปังๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะจุดธูปเลขมงคลขอโชคขอลาภด้วยนะครับ
สาธุ
สาธุวันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเราก็เอาน้ำแดงมาถวายปู่
สา
มีแค่นั้นเอง
ก็มีคนจุดธูปอยู่เนี่ย
มีใช่ไหม
98เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองของเรา
ใช่เอาน้ำแดงไปถวายปู่ แล้วก็เอาไปแจ็คให้พี่โมด้วยครับ เอาจะเอาเทียนมาให้พี่โมเขาก็ได้จุดเพื่อที่จุดธูปเป็นมงคลนะ แล้วก็ต้องให้เขาเนี่ยมีเทียนอยู่ แล้วจุดเทียน
เอา อะไรเดี๋ยวจุดได้อยู่น่าจะจุดได้อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นี่ดีไหม
อุเยอะเยอุอะกัสสะอุเยอะเยอุอะกัสสะ
ปิด
สาธุสาธุสามตัวตรงขอโชคขอลาภให้กับ FC ทางบ้านด้วยนะครับ
อุเยอะเยอุอะกัสสะมะอะอุอะมะอะมะอูนะชาลิติชาลิตินะลิตินะชาตินะชาลี
สาธุให้ปังๆ จะขยับหนีไปไหน
โชคลาภไหลมานะชาลีติ โลปุโก
คอยสามตัวตรงนะครั้งแรก
ใช่ที่ครั้งแรกนะทุกคน กว่าจะให้โชคสามตัวตรงกับพวกเรานะครับในรอบนี้นะ สาธุสาธุขอดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง
สาธุ
FC ทางบ้านได้เห็นโชคเห็นลาภมี
เพจ เพจ
ครับ
โชคมีลาภในรอบต่อไปนะครับสาธุสาธุ
นู่นอ่ะ 81 เลยหน้าปู่อะเนี่ย ที่ เป็นพันปู่อ่ะ81เห็นปะ81เลย ครับชุดที่กับ นี่เพจ อยู่นี่81เลย
ตรงไหนครับ
นี่ ในข้างในนู่นอ่ะ นี่ ในสีแดงๆอ่ะ81ข้างล่างนู่นอ่ะ นี่ครับทุกคน81แล้วก็ออ่างด้วย81แล้วก็ออ่างพี่เอ็นนั่งข้างล่างนี่81
เป็นเลข
เห็น81นะครับทุกคน
เข้าเลย
เขาเรียกพานปู่ใช่ไหมที่นั่งอะพี่
ฐาน
ฐานปู่81นะครับทุกคน
อันนี้ตามสูตรนะ มันขึ้น
เราก็จดทูป
ด้านบนหลัง
เลขมงคลให้แล้วนะครับ
เนี่ย
ก็ตรงนี้ก็คือ ศาลพ่อโพศาลปู่ปักซีเนาะที่อยู่ใกล้กับโพเนาะ อยู่ติดกับต้นโพ โพใหญ่มาก
ขอโชคขอลาภ พ่อปู่แล้วนะทุกคนด้านหลังมี
ที่ไหนพี่เอส
นี่ไง ที่ผมชอบไปที่จูงกระเบนปู่องค์ยืนน่ะ ข้างบนเป็น5 9แล้วก็1
ไม่มาจากมัน6 6 1 6 6 8หรือ619นะ
แต่ในเลข CMC เนี่ยมันออกมาจาก92ลองเขย่า CMC ที่พี่มง
ได้
เขย่า CMC อะ
ให้
เดี๋ยวผมจะเขย่า CMC นะครับทุกคน
ดูอองพยาวเซียมซีขอโชคขอลาภปู่แล้วกันนะ
อธิษฐานบอกกล่าว
สาธุสาธุสาธุขอให้สามตัวตรงเด้อสาธุขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภงวดนี้สาธุ
เลขที่หนึ่งเป็นเลข
เลขห้า
5 นะครับ
5
เลขห้าครับ
เลข5นะทุกคน
เลขห้า
เลขที่สองเป็นเลข
สา ธุ ขอไม่มันเด้อ เลขหนึ่ง
51
อีกตัวไหม
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับทุกคน
มี5มี1นะครับ
อีกตัวหนึ่งเหรอ
เอาอีกตัวหนึ่ง
สาธุ เลขเก้า
951 951 951
951 โอเค 951 1 1 5 519
เลขเก้า 519
519 519
โอเคเนาะ 519ทุกคน
สาธุ
ก็ตรงกับเมื่อกี้เลย
ตรงกับที่เอง
ที่
เห็น
สาธุ
เห็นในเรือในอะไรในตู้ก็เป็น
เมื่อกี้ กระเบนปู่
เลขเดียวกัน
แต่ผมส่องไปไม่ถึงนะทุกคนตรงกระเบนปู่นะ
519นะครับทุกคน
เลขเดียวกับตู้กระเบน มีวัดร้างหรือมีอะไรสักอย่างนึงแล้วลูกก็ยังลูกไม่อยู่เขาก็เลยมาตั้งไว้ฝากศาลปู่ไว้
ได้ 519นะครับทุกคน เป็นเลขทูปออกแล้วอ่ะ เลขทูปออกแล้ว
สิงโตตาเดียวด้วย
ศาลปู่ปักซีนะ
ลูกตาสิงโตอยู่ในพานตา
ใช่ไหม
ตัวสิงโตมีเลขด้วย
เออว่ะ
เนี่ยเออ
นี่ไงสามตัวเลยพี่
ไหนพี่มง
อืม
เนี่ยเหมือนเลขเลยสามตัวเลยเนี่ยมองไกลๆนะเป็นเลขเลยทุกคน
เมื่อ81อ่ะพี่มง มัน81อ่ะเนี่ย
819อ่ะ
81อันนี้เลข9เหรอ
นี่เลขเก้านี่เลขเก้า819
981เหรอ เนี่ย
แต่ผมว่ามันตัวเนี้ยผมชอบตัวนี้มันตัวใหญ่นะเอ็นนะ
อืม
เนี่ยตัวใหญ่
มันเลข81จริงนะ ไม่จริงอ่ะ810แล้ว819มีเลข9ล่ะ
นี่หนึ่ง เอสดูข้างใน190เหรอ03
17
117 19
17ไม่เห็นเลย
อันนี้ยังมองนี่เป็น19 นะ
ทุกคนเห็นเลขอะไรไหมครับ
ใช่ไม่17ไม่17ก็19นั่นแหละเห็นตัวใหญ่สุดแค่นั้น
81 91 981เอาทุกคนแล้วก็810
ใช่เนี่ย819
0อันนี้เหมือนเลข 9เนี่ย
0เหรอ อืม
981 810
อ๋อเอสตัวนี้เว้ยตัวเลขสามเว้ย
อ๋อรอยแตกเลย
เออเนี่ยสาม ตัวนี้
35
นะครับทุกคนได้เลขประมาณนี้นะครับ
ไอ้ศูนย์ป่ะ
3เออศูนย์ชัด อธิษฐานไปเลยถ้าถูกอ่ะถ้าตรงอ่ะ อ๋อเดี๋ยวจะซื้อตัวใหม่มาให้ ตัวหลักพันแหละ
โอ้หลายแพงกว่านั้น
เออ
ไอ้พวกเองซื้อตัวละ20 บาทมันจะพอซื้อเขาไหมนะ
นะครับทุกคน
เนี่ยมาทางเนี้ยเป็น50 90ได้ นี่เหมือนเลขสาม 350หรือ390ทางนี้เลย นี่ดูทางนี้
เดี๋ยวเราดูเลขธูปมงคลกันนะครับ
รูปวันนี้นะที่เราได้นะ เป็น826
825 825 PS 825
825นะครับ
ใช่825
ยังไม่สุดป่ะเดี๋ยวต้องรออีกนิดนึงป่ะ
ใช่แต่เลข5แหละ
มั่นใจอ่ะ
เลข85 82 25นะครับทุกคน
825นะครับ
825นะครับอย่าลืมตัด2ตัวด้วยนะครับ
มาดูให้แน่ใจก่อน5จริงไหม
5จริง825นะครับทุกคน
โอเค825เดี๋ยวให้พี่มงไปดูเนาะ
ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับ825นะครับ เดี๋ยวให้พี่มงเข้ามาดูนะครับทุกคน นะครับ
มาดูเลขธูปมงคลกันทุกคน เป็นเลขอะไรครับ
825 นะครับ เดี๋ยวผมจะไปชี้ให้ 81 ให้ดูนะครับทุกคน ที่นี่นะครับ ใช่ไหมพี่มง
ใช่ใช่
อันนี้เลข 8 อันนี้เลข 1 นะครับ 81 อยู่นี่
มันจะไม่ค่อยชัดนะทุกคน มันต้องยกหน่อยหรอ
ฮะ
อันนี้อะชัด
อันนี้เลข 8
ใช่
อันนี้เลข 1 81 อยู่นี่นะครับ ทุกคนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน
เห็น
นะครับ ผมเห็นเลข 81 นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่าฐานปู่ใช่ไหม
ฐาน
ฐานปู่
ฐานองค์ปู่นะทุกคนก็จะเป็นเลข
ใช่
81
นะครับ
ถ้าใครชื่นชอบเนาะ
ใช่
ก็เอาไปอ่ะ
นะครับ ทุกคน
แล้วนี่ลูกอะไร
นะครับ ทุกคน ที่เลขที่ปู่ ฐานปู่ก็เลข 81 นะครับ ทุกคน ที่ผมเขย่าเลข CMC ให้ทุกคนก็ได้เลข 519 นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเลขธูปมงคลก็ได้เลข 825 นะครับ ทุกคน 825 นะครับ อย่าลืมตัด 2 ตัวด้วยนะครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมาดูออง แล้วช่องคนส่องเลข ช่องบ่าวเอสคนใหม่ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนได้โชคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ